พี่ชอบตัวไหนสุดในมหาเวทคะ เอ่ม ติดตามกันในสิบอันดับมหาเวทผนึกตัวอะไรวะทุย เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน <laughs> แม่งเล่นมุกเสียงคุกแต่แรกเลยนะมึง ที่ต้องร้องเพลงนี้นะผมเพราะว่าผมได้สัญญาไว้เมื่อกี่เดือนก็ไม่รู้จำไม่ได้ตั้งแต่คลิปเกี่ยวกับ เอ อี พี แรกเลยนะครับผมที่สัญญาไว้ว่า ผมจะทำคลิปสิบอันดับตัวละครที่ผมชอบสุดในดาบพิฆาตอสูรและมหาเวทผนึกมารซึ่งผมทำของดาบพิฆาตอสูรไปแล้ว แต่ของมหาเวทเนี่ยวันแล้ววันเล่ากูก็ไม่ได้ทำสักทีนะฮะ วันนี้เลยถือวิสาสะมาทำซะหน่อย มาช้าดีกว่าไม่มานะฮะ โอเคก่อนจะไปเริ่มคลิปนะผมอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมไปเริ่มคลิปกันเลย อันดับที่สิบนะครับผมผมก็ก็จะขอยกให้เซนอิงมากินั่นเองนะครับผมซึ่งมากินะครับผมเป็นตัวละครที่ผมมองว่าก็เธอมีความสวยมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองนะครับผมและเดิมไปถึงก็แอบชอบสาวเพื่อนอยู่เหมือนกันนะผมคือชอบไปแหละนะครับผมด้วยผมก็เลยที่ดูแบบนิ่งๆเย็นชาเย็นชาแต่พอสู้จริงก็ถือว่าเก่งนะผมแบบว่าใช้สายเวทไม่ได้แต่ก็พยายามฝึกฝนจนแบบว่าเป็นผู้ใช้อุปกรณ์สายเวทที่เก่งมากๆเลยนะครับผม ด้วยบุคลิกที่เป็นรุ่นพี่ที่พึ่งพาได้นะผมมีความสวยมีความน่ารักอยู่ในตัวนะผมผมก็เลยยกให้อันดับที่สิบไป อันดับที่เก้านะครับผมก็ใกล้ๆกันเลยก็คือ คุกิซาคิโนบาระนั่นเองนะครับผมก็เป็นสาว main หลักของเรื่องนะผมเป็น three main นะผมเป็นสาวแบบผมสั้นดูแบบน่ารักเป็นสาวลุยๆนะผมคือปกติผมเป็นคนชอบจริงๆผมชอบสาวผมยาวก็ชอบผมสั้นก็ชอบนะแต่แบบโนบาระมันมันชอบแล้วมันน่ารักมันมันโอเคอะผม ดูแบบสาวแก่นสาวแสบอะไรประมาณนี้นะผมแบบว่าดูแบบน่ารักที่เป็นสีสันของเรื่องนะผมแต่นะผมแบบซีซั่นสองที่เราเห็นเนี่ยมาฮิโตะมันก็สร้างวีรกรรมมาซะแบบว่า นะไอเด็กที่ไม่แล้วประเด็นคืออาจารย์คือ main หลักของเรื่องเลยอะแบบโนบาระนี่คือเป็นเหมือน three main เหมือนนารุโตะซาสึเกะซากุระอะไรอย่างเงี้ยนะผมและคือโนบาระเป็น three main แต่ถ้ามึงจะเขียนให้ตายมันก็โหดร้ายเกินไปนะเว้ยแล้วถ้าแม่งตายจริงคือจิตใจมึงทำด้วยอะไรวะเนี่ยอาจารย์อาจารย์เจเกะฮัลโหลเดี๋ยวใจเย็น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 นะครับผมโอเคไปช้าๆนะฮะ ก็นั่นแหละครับผมสำหรับคุกิสกิโนบาระนะครับผมอันดับที่เจ็ดได้แก่ จำนามสกุลไม่ได้จำได้แต่ชื่อนะครับผมก็คือมิวะนั่นเองนะครับผมมิวะเป็นตัวละครที่บทไม่ได้เด่นมากนะครับผมแบบตัวละครที่แบบบทน้อยเลยแอบแอบเกือบจะเป็นตัวประกอบแล้วด้วยซ้ำนะครับผมแต่ด้วยความที่บุคลิกที่แบบดูแบบน่ารักอะแบบน่ารักสดใสคือผมชอบผู้หญิงแนวนี้อยู่แล้วไงแบบว่าแบบมีความคาวาอี้แบบเรียบร้อยแบบดูสุยังไงมีความเท่อยู่นะผมตอนนี้ถือดาบกับใส่ชุดสูทนะครับผมชนิดที่ว่าเรียกว่าเป็น waifu ของเรื่องนี้เลยก็ได้นะเออแบบเอาแค่เรื่องจูจูสึไคเซ็นนะย้ำนะเรื่องนี้เรื่องเดียวมีว่าอาจจะเป็น waifu อันดับหนึ่งของผมเลยก็ได้นะผมเอออันดับที่เจ็ดนะครับผมผมก็จะขอยกให้เกโทซุงุรุนั่นเองนะครับผมก็เป็นเพื่อนซี้ของของโกโจในอดีตนะผมที่ตอนนี้ผันตัวเป็นตัวร้ายแล้วนะผมซึ่งปัจจุบันนี้นะผมมันไม่ใช่เกโทอีกต่อไปนะผมมันคือเคนจาคุที่สิงร่างอยู่นั่นเองนะฮะ แต่นี่ผมขอพูดในช่วงที่เขาเป็นเกตโทอยู่นะครับผม คือจะไม่รวมในเออสิ่งสิ่งที่เขาทำไว้ในซีซั่นแรก หรือว่าในภาคเอออะไรนะชิบูย่านะผมเพราะนั้นคือเคนจาคุทำเกตโทไม่ได้ทำนะครับผม ผมจะขอรวมภาพรวมแค่ภาคย้อนอดีตของโกโจกับภาคซีโร่เท่านั้นนะครับผม ก็เกตโทอาจจะเป็นตัวละครที่ดีนะครับผมแบบเป็นคนดีเลย คอยสนับสนุนโกโจ คอยช่วย support โกโจอยู่ทุกเรื่องนะครับผมแบบว่าคอยช่วยเหลือคนอื่นแบบอะไรเป็นคนดีนะผม แต่เกิดการใจแตกนะผมจากการที่เขานั้นช่วยเออ มันมันชื่ออะไรนะริกะริโกะสักสักอย่างหนึ่งอะเออจำชื่อไม่ได้นะครับผมทำให้พี่แกใจแตกนะครับผมแล้วก็แบบว่ามองว่ามันมหาเวทอะไรนะ พวกนักคุณไสยนะผมเป็นอันตรายหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วนะครับผม แต่ว่าคือเอาจริงผมสงสารพี่แกนะคือแบบว่าพี่แกก็ไม่เป็นคนเลวอ่ะแต่แบบว่าเกิดอาการใจแตกนะ ผมก็เลยแบบว่าผันตัวเป็นคนเลวนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็ตายอะไรอย่างนี้นะผมเฮ้ยน่าสงสารจริงแล้วก็โดนสิงร่างแล้วเอาไปทำอะไรแบบ โอ้โห จะเอาใจช่วยพี่แกนะครับผมก็เอาไปเลยอันดับที่เจ็ดอันดับที่หกนะผมก็จะขอยกให้กับเรียวเมนสุคุนะนั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นตัวร้ายหลักของเรื่องเลยก็ได้นะครับผมแบบว่าวิธีกรรมของพี่แกนี่ก็แสบใช้เล่นเลยนะฮะ เคยเกือบฆ่ายูจิไปแล้วรอบนึงเคยเกือบฆ่าเมงุมินะครับผมไปฆ่าเอออะไรโจโกะสุดท้ายนะผมผลงานที่เราก็จดจำกันได้ดีนะผมโกโจครับผมถูกหั่นสองซีกนะผม rest in peace นะเพื่อน เด็กปุริกี้ดูแบบดูเท่นะผมแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์อยู่หน่อยๆนะฮะแล้วก็พลังของพี่แกเนี่ยผมว่าเจ๋งมากเลยนะ พลังตัดผ่าพลังตัดอะไรพวกนี้นะผม แล้วก็สอนไฟอะไรที่เท่จริง คือในมังงะกับแฟนแม่มันสวยนะ แต่ทำไมในแม่มาทำว่าอุบาทชอบกลนะ ก็ไม่มีแล้วไม่มีอะไรต้องพูดเยอะสำหรับคุณนะนะผมเอาไปเลยอันดับที่หกอันดับที่ห้าผมก็จะขอยกให้กับอิตาโรริยูจินะของพระเอกของเรื่องนั่นเองนะ ก็เออเออไอตัวนี้กูจะพูดยังไงดีว่าคือมันพระเอกอะฮะ ก็เพราะว่าอาจจะด้วยความที่เป็นพระเอกแล้วแบบ มีความเท่อยู่นั่นแหละนะผมแบบว่าน่าสงเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยนะ คือแบบแบบอยู่ดีไม่ว่าดีนะผมไปแดกนิ้วสุกุนะซะอย่างนั้นนะผมจนทำให้พี่แกนะผมเป็นเอ่อภาชนะประมาณนั้นแหละมั้ง แล้วก็ต้องไล่แดกนิ้วให้หมดยี่สิบนิ้วนะผมแล้วก็โดนเล็งเป้าหมายโดนบังคับให้ทำนู่นทำนี่นะผมจนสุดท้ายเป็นฆาตกรนะผมแบบเฮ้ยน่าสงสารจริงๆนะผมมือนี่เกิดมาเพื่อฆ่าจริงๆไหนจะเรื่องบทที่หลายคนชอบแซวว่าเป็นตัวประกอบอะไรอย่างนี้นะผมเฮ้ยน่าสงสาร แต่ตัวเขาก็ไม่ยอมแพ้มีความพยายามนะผมเขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่ากูฆ่าคนไปเยอะเท่าไหนกูต้องช่วยกูได้เยอะเท่านั้นนะครับผมอ่าผมก็เลยคิดว่าเอออย่างน้อยนะมึงก็ยังแบบมีความพยายามมีความใจสู้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยเอาไปเลยอันดับที่ห้า อันดับที่สี่ผมก็จะขอยกให้กับฟูจิงุโระเมงุมินั่นเองนะครับผมเรียกว่าเป็นพระรองของเรื่องก็ได้ว่าพระรองคือใครคือโกโจหรือเปล่าวะ แต่คือนิสัยโดยรวมแม่งโคตรซาสึเกะเลยอะแบบมีความเย็นชา มีความแบบเย่อหยิ่งหน่อยๆนะผมแบบแบบไอ้เหี้ยแม่งซาสึเกะชัดๆก็ไม่มีอะไรพูดเยอะนะผมผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบตัวนี้อยู่แล้วนะผมแบบว่ามีความหล่อมีความแบบพูดนิ่งๆสุขุมนะครับผมพลังพี่แกก็เจ๋งมากนะผมสามารถเรียกเออ มันชื่ออะไรนะพูดเงาสักอย่างหนึ่งนะผมชิกิงามิเออ ในสามารถเรียกชิกิงามิได้นะผมมีทั้งตัวที่แปลกตัวที่เท่และน่ารักนะครับผมคือผมชอบไอหมาดำสับขาวอะมันชื่ออะไรจำไม่ได้แต่มันเท่มากนะครับผมเท่กว่าไอตอนที่มันเรียกเอ่อมโหรากาอีกนะ ก็เลยเอาไปเลยอันดับที่ สี่เออใช่ใช่สี่ป่าวะเออใช่แหละ <laughs> อันดับที่สามผมก็จะขอยกให้กับโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับผมผมว่าหลายๆคนคงแปลกใจนะเฮ้ยมันควรจะอยู่สูงกว่านี้หรือเปล่านะครับผมก็ในมุมมองทุกคนอาจจะเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับผมมันก็ชอบแหละแต่สำหรับผมมันมีตัวละครที่ผมชอบมากกว่านะครับผมก็โกโจนะผมคือมันต้องพูดอะไรเยอะอีกวะกูว่าตัวละครนี้มันน่าจะเป็นตัวละครที่ perfect สุดในเรื่องแล้วมึงนะผมทั้งหล่อทั้งเท่นะผมมีความกวนตีนแบบมีความฮา มีความตลกนะเป็นสีสันของเรื่องมีความเก่งแบบพลังสุดยอดหมดอะ perfect ทุกอย่างนะฮะ แต่ไม่น่าเลยนะผมไม่น่าจะจบชีวิตอย่างนี้เลยนะฮะแหมน่าสงสารนะผมทำไมตัวละครนี้น่าสงสารมันเยอะจังวะในเรื่องนี้อาจารย์เจเกะกูว่ามึงต้องมีอะไรมีปัญหาอะไรแน่นอนเลยวะ มึงจิตใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ยฆ่าตัว main หลักยังไม่พอมึงยังฆ่าตัวละครสุดรักของคนดูด้วยเหรอวะฮะ แม่งซัดหน้าสักทีไม่อย่าอย่าอย่าอันนี้แซวเล่นนะผมแซวเล่นนะผมหยอกเล่นเฉยๆอย่าดราม่ากันนะ ก็โกโจนะผมคือไม่ต้องมีพูดอะไรเยอะอีกวะนะครับผมก็เอาไปเลยอันดับสามคือไม่ต้องพูดเยอะนะผมมันตัวนี้มันไม่มีข้อกังขาอยู่แล้วฮะ อันดับที่สองนะผมผมก็จะขอยกให้กับอินุมากิโทเกะนะครับผม ก็สาเหตุที่ผมชอบตัวละครนี้คือ character แน่นอนนะครับผมคือ character ปิดปากมีผมขาวอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยก็ดูหล่อดูเท่ใช้ได้นะผมและคือเวลามันใช้พลังผมว่าเท่มากเลยนะแบบเปิดปากแล้วก็ตะโกนแบบตายซะระเบิดซะอะไรอย่างงี้นะผมแบบเฮ้ยมันเท่อะผมชอบพลังพี่แกมากเลยอะ ที่ไม่ได้แหละครั้งจะโดนแกงแบบบทน้อยนะผมแบบบทน้อยชิบหายเลย อ่ะซีซั่นหนึ่งอ่ะยังพอมีบทได้พูดถึงนะผมซีซั่นเออภาคซีโร่เนี่ยโอเคยังพอมีบทอยู่แต่ภาคชิบูย่าเนี่ยโอ้โหนี่คือแบบโผล่มาแค่ฉากเดียวโผล่มาอพยพคนนะผมแล้วก็ตัดมาทีคือแขนขาดแล้วนะฮะ แต่ก็ถึงอย่างนั้นนะผมก็จะเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆอยู่ดีนะผมด้วยบุคลิกพี่แกนะที่ดูแบบดูนิ่งๆดูสุขุมนะครับผมแล้วก็พลังพี่แกที่แบบมันมันเท่อะแบบว่าตอนเปิดบาร์แล้วบอกว่าอยากขยับแบบหยุดซะอะไรเงี้ยแบบโอ้โหเท่นะจริงๆอ่ะก็เลยเอาไปเลยอันดับที่สองอันดับที่หนึ่งลองเดากันซิจะเป็นใครนะผมใครที่เป็นตัวละครหลักและยังไม่มีชื่อออกมามั่งนะครับผมลองคิดดูสิหนึ่งสองสามหมดเวลานะครับผมอันดับหนึ่งตกเป็นของโอโคสึยูตะนั่นเองก็นะผมเห็นบนนี้ผมชอบตัวละครนี้เลยก็คือเท่ครับผมมันมันมันเท่มากในภาคซีโร่นะผมแบบว่าตัวละครที่แบบเอาจริงน่าน่าสงสารนะตัวละครในเรื่องนี้น่าสงสารเกือบทุกตัวเลยนะผมแต่นี่คือแบบว่าเป็นหญิงสาวที่รักเสียเสียชีวิตในอดีตนะผมแล้วก็แบบว่าโดนสาปแบบต้องมาพัวพันกับเรื่องอะไรพวกนี้นะผมแล้วก็แบบแล้วก็เก่งอ่ะเออเก่งเร็วมากนะเพราะว่ามีลิกะในตัวนะแบบพลังสามารถแบบ ก๊อปปี้พลังเรียกว่าก๊อปปี้ได้หรือเปล่าวะคือสามารถใช้พลังของอิโนมากิได้นะครับผม ใช้ดาบฉากตอนสู้กับเอออะไรนะเกโทนะผมคือโคตรเท่อะนะผมแล้วก็โผล่มาในภาคเออชิบูย่าตอนจบนะผมที่แบบว่าเหมือนจะเป็นความหวังของหมู่บ้านแล้วในตอนนี้นะฮะ ก็เป็นตัวละครที่แบบมีความแบบหล่อมีความเท่มีความเก่งกาจนะครับผมแบบตอนที่ใช้ดาบสู้กับเกโทอันนี้ผมชอบมากที่กูอวยกี่รอบแล้ววันเนี้ยแต่เพื่อนๆแหละนะครับผมใครคืออันดับหนึ่งของเพื่อนๆบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ